เปิด 10 ข้อดีถ้าหากน้องต้นข้าวสุปรียา ดาวดวงใหม่ในวงการเพลง ได้เซ็นสัญญาเข้าไปเป็นศิลปินอย่างเต็มตัว เข้าสู่บ้านหลังใหญ่อย่าง GMM GRAMMY น้องจะได้สิทธิประโยชน์หรือว่าได้รับข้อดีเต็มๆถึง 10 ข้อเลยทีเดียว วันนี้แอดมินจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ 1 เลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าน้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินเต็มตัวกับ GMM GRAMMY น้องจะได้ไม่ต้องเสียนะคะ ค่าลิขสิทธิ์เพลงนั่นเอง เพราะเมื่อไหร่ที่น้องมีเพลงเป็นของตัวเองนะคะ น้องจะสามารถนำเพลงของตัวเองเนี่ยไปร้องได้อย่างเต็มที่ และก็ได้เป็นศิลปินในวงในค่ายนะคะ น้องจะได้ใช้เพลงในวงในค่ายได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องยังไม่ได้เซ็นสัญญา ทุกครั้งที่หยิบเพลงของค่ายของวงไปนะคะ น้องจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับค่าลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน ต่อมาค่ะข้อที่2นะคะก็คือน้องนะคะมีโอกาสเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวด้วยนะคะ เพราะว่า ค่ายใหญ่อย่าง GMM GRAMMY นะคะทุกคนคะนอกจากศิลปินในค่ายเนี่ยจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะคะเขายังมีบทบาทให้กับศิลปินหลายๆคนได้ลองบทบาทใหม่ๆให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการแสดง MV เพลงนางแบบนะคะ หรือว่าพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะคือน้องจะได้ไปออกรายการต่างๆนะคะเพราะมีผู้จัดการดูแลทุกขั้นตอนเลยทีเดียว อย่างที่ว่ากันนะคะทุกคนคะน้องต้นข้าวสุปรียาเองก็คือบอกเลยนะว่าตอนนี้คือน้องเนี่ยมีกระแสค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว เพราะน้องเนี่ยค่ะเป็นที่จับตามองในวงการเพลงเป็นอย่างมากด้วย ลีลาการร้องน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะทำให้น้องโดดเด่นในวงการเพลง แน่นอนว่ารายการดังรายการใหญ่ๆของไทยเราเนี่ยค่ะก็คงอยากจะเชิญน้องนะคะไปออกรายการแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะน้องต้นข้าวสุปรียาได้เซ็นสัญญากับทางค่ายใหญ่เนาะก็จะมีคนดูแล support ตรงนี้น้องก็จะได้ทำงานง่ายขึ้น ข้อที่4นะคะทุกคนค่ะน้องจะมีผู้จัดการให้ทั้งหมด ข้อดีในการเป็นศิลปินค่ายใหญ่นะคะคืองานต่างๆหรือว่าดีลต่างๆจะมีคนดูแลงานมีคนดีลงานให้น้องนะคะน้องจะได้ทำงานง่ายขึ้นคล่องขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่5ค่ะทุกคนค่ะจะมีครูเพลงดังนะคะคอยแต่งเพลงให้กับน้องแน่นอนว่าเพลงส่งคนคนส่งเพลงค่ะทุกคนค่ะน้องต้นข้าวเนี่ยคือเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เรามองว่าควรมีเพลงเป็นของตัวเองสักหนึ่งเพลงและรับรองได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่น้องนะคะปล่อยเพลงของตัวเองออกไปเพลงนั้นจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากเพราะด้วยอย่างที่ว่าเลยค่ะในเรื่องของเสียงน้องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงน้องเสียงดีนะคะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสียงที่ทุกคนนะคะพอได้ฟังแล้วเนี่ยคือโอ้โหทำเอาชาวเน็ตหรือว่าแฟนเพลงเนี่ยเคลิ้มตามเลยทีเดียวค่ะข้อต่อมานะคะข้อที่6นะคะก็คือความน่าเชื่อถือของเอเจนซี่คือทุกครั้งที่ น้องไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มีคนจ้างเข้ามาแล้วมีเอเจนซี่ให้กับน้องอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือได้ว่าไม่ถูกหลอก ไม่ถูกโกง ไม่ถูกเบี้ยวนะคะ เราก็จะสามารถดีลงานหรือว่า contact งานกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะทุกคนค่ะ อัตราการจ้างค่ะทุกคนของน้องก็จะสูงขึ้นด้วย เรียกได้ว่ารายรับต่างๆที่จะเข้ามานะคะ หรือว่าการดีลงานการคุยงานของน้องเนี่ย มันก็จะมีค่าจ้างต่างๆเข้ามาเพิ่มขึ้นสูงขึ้น และมีงานมากมายหลากหลายให้น้องได้เลือกนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะทุกคนค่ะน้องอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังสักหนึ่งชิ้น แน่นอนค่ะว่าน้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้ ตอนนี้ก็คือน้องน่ะโดดเด่นในสื่อโซเชียลมาเป็นอย่างมาก แล้วก็โลกออนไลน์เป็นอย่างมาก ฐานแฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ขยายอาณาเขตไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ และหลายคนเนี่ยกำลังจับจ้องน้อง คนที่กำลังเป็นกระแส คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยส่วนมากแล้วหลายๆคนจะรู้จัก และหยิบสินค้าสักหนึ่งชิ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์สักหนึ่งชิ้น เราเชื่อว่านะคะ FC แฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุนศิลปินคนนั้นแน่นอน อย่างน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยค่ะทุกคนคะยังไงนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเราก็เชื่อว่าแฟนคลับของน้องพร้อมจะสนับสนุนน้องเป็นที่แน่นอนค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะทุกคนค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยอาจจะได้รับนะคะ ก็คือในเรื่องของการแสดงละครต่างๆนะ อย่างค่าย GMM GRAMMY นะคะทุกคนค่ะ เขามีแบบว่าหลากหลายงานมากเลยทีเดียวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานละคร งานหนังอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีการ collab หรือว่ามีการ X กันเนาะ ซึ่งศิลปินดาราหลายๆคนที่อยู่ในค่ายเนี่ยก็มีบทบาทนะคะ นอกจากเป็นนักร้องแล้วก็ยังเป็นนักแสดง คือทำได้หลากหลายนะคะ บทบาทเลยทีเดียว และเราก็เชื่อว่าน้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้นะ เป็นเด็กที่มากด้วยความสามารถค่ะ น้องนะคะ นอกจากจะร้องเก่งนะคะ พูดเก่งแล้วเนี่ย คือเราเห็นวิสัยทัศน์การพูดแนวคิดของน้องเนี่ย น้องเป็นคนที่มากด้วยความสามารถนะคะ ด้วยอายุเพียงแค่ 12 ปี แต่พูดจาฉะฉาน มีความคิดเป็นของตัวเอง และความคิดนั้นก็น่ายกย่อง เพราะน้องเป็นเด็กกตัญญู แล้วก็มีความน่ารักต่อ FC แฟนคลับ หรือว่าทุกๆคนที่มาให้กำลังใจน้อง เราก็เชื่อว่าการเป็นนักแสดงอีกหนึ่งบทบาทที่น้องเองก็คงสามารถพัฒนาและสานต่อสิ่งนี้ได้ ถ้าน้องได้รับโอกาสนะคะ เข้ามาอยู่ใน GMM GRAMMY เนาะ อ่ะ ข้อที่ 10 ค่ะทุกคนค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ จะมีคนที่คอย support ในเรื่องของชุด การแต่งกาย บุคลิก แน่นอนว่านะคะ ค่ายใหญ่ๆเนี่ยก็คือเขาจะมี costume มีคนดูแลบุคลิกภาพ หน้าผม เสื้อผ้า การแต่งกายต่างๆ น้องนะคะ ก็เป็นผู้หญิงเนาะ อายุ 12 ปี แล้วก็เริ่มเป็นสาวเนาะ ถ้าสมมติว่าเรามีบุคลิกที่โดดเด่น การวางตัวนะคะ ที่ทางด้าน ค่ายใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาคอย support แล้วก็เขาแนะนำน้อง เราก็เชื่อว่าจะเพิ่มบุคลิกภาพให้น้องเนี่ยทำให้น้องดูดีเพิ่มขึ้นทำให้น้องมีเสน่ห์มากขึ้น อันเนี้ยเราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าหากว่าน้องต้นข้าวสุปรียาจะได้รับโอกาสนี้อะแฟนเพลงนะคะ FC แฟนคลับน้องต้นข้าวสุปรียาคิดว่ายังไงคะ อย่างแอดมินเองก็เห็นด้วยนะคะ อยากให้น้องได้รับโอกาสนี้จริง ๆ เพราะว่าอย่างที่ว่าเลย เราเห็นแววในตัวเด็กคนนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่างที่ว่านะคะ ในเรื่องของการร้องเสียงของน้องเนี่ย น้องมีพัฒนาการที่ดี มีเสียงที่ไพเราะ แต่ถ้าได้รับการฝึกสอนจากครูเพลงดัง ๆ แน่นอนว่าน้องยังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้ และอาจจะทำให้น้องเนี่ยเป็นศิลปินที่เป็นดาวเด่น หรือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยได้แน่นอนค่ะ อ่ะใดๆแล้วนะคะ เราก็เชื่อว่าตอนนี้ค่ายใหญ่ก็คงเล็งหรือว่ากำลังจับจ้องน้องต้นข้าวสุปรียาอยู่เป็นอย่างแน่ เมื่อไหร่ที่น้องได้ก้าวเข้าสู่บ้านหลังใหญ่นะคะแอดมินจะมาอัปเดตให้แฟนคลับแฟนทุกคนได้ฟังกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
พ่อหนูหล่อมากเลยนะแบบหล่อ
หล่อไหม แม่สวยไหม
แม่โหแม่หนูสวยกว่า สวยกว่าหนูอีก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุปรียามหาลาภ EP 2จ้า
เย้ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เนี่ยเห็นไหมพอมีเสียงแบบนี้ทำงานง่ายขึ้นเยอะ <laughs> ก็
<laughs> สนุกสนาน
สวัสดีพ่อแม่แม่แฟนเพลงของสุปรียาทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ตามคำ